ดีทุกคนเมื่อเนี้ยพาใส่ยางละเครื่องหรบใส่เครื่องหนึ่งหินเครื่องหนึ่งถ้ากอกเด็ดหนาเฮือนเนาะทางนี้เห็ดใหม้ด้วยทางมื่อนั้นประจิตไายเบิ้งอยู่มื่อนั้ประจิตไายรถรถเกเรน,นะรถเกเทางนะถ้าบริยูเฮือนลงไปแห่เคย เดี๋ยวฮะออกเตือนทยกคนเขาไปบอลหอดบอลใส่ประมาณ14กิโลแต่ต้องแวะแวะเตือนน้ำมันก่อน พี่พี่จะน,น,นอนหรอเล็กปั่มสัญญาณมาหาดอองั้นนะทุกคนเติมเดี๋ยวร่อยบ่ขึ้นพอเคลมในวันมันตาย còn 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 หอดเร็ว

ต้นพาเนตต้นพาเนต เอาอยางละเครืงเดือดสมคิวเนื้อหกเซนีิไม่กันแล้วหกซนสามสิบพัน ใช่ <c oughs> กระเด็นเจ็บข้อกินเบียร์ไลยส่วนนี้งันดองงันแต่งหลยไปเจ้าพนักงานนะ หมดไปสามสีคันเาจะไส่ง o ขนี้นะ z o คาวขางคันนี้ càng đấy. คิวจะคิวยังมือหน่อยมันถอยถอยมาต่อเลยคันนี้น่ะครับต่อเชลงคันนี้แหละเพาต้องเขาคิวบัวหน่อยบัวใหญ่เขาคิวเบสมูนิ้งขาเขาก็ต้องขาอะไรอะ ครื่องรถหน่อยใส่นั่นนี่เนาะใส่ใช่แล้วไม่ใส่แห่ตาขัดใหญ่ระลวงระลวงขอบคดนเลย 真的吧 ่ากอนเห็นอยู่เพื่ออะเดี๋ยวลองมุมก่อนใหม่หนาจะเห็นหนะนาจะผ่าขายบุตรอ่ะถ้าต้องกลัวหนอนะตัวนี้เนาะพูดสันเฮียเฮียสรด เว่นแต่ครับพี่สอบก็เจาะเลยน่าจะเห็นมุมกล่องตัวนึ่งเดี๋ยวเอาสื่อคากล่องใหม่ชุบก็เจาะงั้นจะเป็นจะทันแน่นาะ 국민의부 มาต่อมาต่อมัจะเป็นดเดือบในบันเนี่ยเพราะแดดชง หาวีนึงสิบท่านดู่ยนันก็นหาห,าหา้าออกเลยนะสิบาวีก็ได้เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึง่งลงมาป่านนี้เลยตำรวตำรวจนะถ้ไฟแดงแปดสิบวิไปเกี่ยวบสิบาว เดี่ยวกลับคืนเนาะก,กายกินเนี่ยบุกกายมาตนลุกทางนี้กินเด้อขางนี้เห็ดใหม่โอ้ยหิ้พุนโั่ว่วกิ้พุนเห็ดใหม่ก็ได้ที่พี่จังยางกับบุลุง Bé là gọn đấy nhỉ Ngang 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 Hãy subscribe cho kênh cái này Gõ cái รุกไหม่ใครทุกคนใครทุกคนถอดเรียบร้อยไปต่อเดี๋ยวแรนทางใหม่เลยไปใส่ทรายนะทุกคนเอาทรายก้อนหนึ่งโอ้ยโอ้ยตะแลนแล้วทางน้อยเดียวขี้ปุ่นข้ออะไรแล้วเนี่ย

ตั้งได้ตักงนี่ส้าร้ยกว่นอาจจะเทียทจ่ถ่ายก็มือนี่แหละ Còn, cho Còn, cho tìm nhiều cái tìm nhiều hết nó xảy hành hạng hộp hạng hộp lại hộp ขาดไปเลยเมื่อดอกถอกดินแบบผามันขาดตกลงนำ้ำมันก็เลยขาดแต่ไปดึงเงามือนั่นนะขั่ขวหลดทาเึ่งเลยเจอ <c oughs> <c oughs> ที่สองวัฒนีนะครับ Kính đi vô đâu con, hòn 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 เต็มแล้วพวกผาเรียบร้อยเยียบหมดนยะ สูบเมาอยู่นี่นะทุภาพทลายลงคลองลงคลองแล้วลงมมาได้ปบบนี้นรถขาดเบิดข้าจกเบิดบือนปลาไปเลยรถถ้าติดลมนิดหนึงมันอยู่เหรอันนี้ว่าใช้ทางเพียงพอส่วนนี้ก็เป็นยำแดงในโมยังโมเป็นยำฝน ไปสีน่นับก่อนสองเถี่ยตวต้องอยู่สี่สิบหกกิโลเมตรใส่เวลาไปแปดแปดสิบนาทีสมงคงไปสมงคงกับซาวนาทีตามนี่จับเลยเรือไปสี่นับเย็นก่อนจะตกชทุกตุก่ง ก่นทุกคน setting หนะกูทางไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เขาปิดไว้อยู่นี่ซะกก่อนพอกันคลิปหนาฝาเขากดติดตามด้วยสกก่อนไปก่อน